สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี หนึ่งหกแปดแปด จี เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องให้มาเล่นเก็บอันไม่ยิ่งคนปลานะครับผมนะก็ทุนหกพันนะครับเนาะหลังจากที่หายกันไปโดนนะครับมาขอวอร์มที่จัด free spin ก่อนละกันนะครับผมนะ ก็จัด free spin ที่ห้าพันนะครับผมนะเลย <laughs> เอาอันดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับผมนะก็ กลับมาแล้วนะครับผมนะก็ทำการกลับมาแล้วนะครับผมนะบินกลับมาแล้วนะครับผมอ้าว บ่แม่นที่หายไปว่าช่องบินนะครับผมนะผมนะบินเองนะครับ <laughs> เอาเขาอัปเดตกันไปฮอดได้แล้วก็บ่ฮู้คือเกินนะครับผมนะก็ตั้งแต่หายไปก็มิดซีรีเลยนะครับผมอ่ะ เอาเออเกี่ยวกับเปิบสวย ต้องจังเซ่ต้องจังเซ่นะครับผมนะ เอาไปได้เล่นโดนขอปื้มบึ้มหน่อยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆนะครับผมรางวัลแบบ super super นะครับผมนะ ไปเหนืองเธอนะครับอืมสวย เออโอ้ยขวาไป <laughs> โอ้ยบ่ได้ บ่ได้เล่นหลายมือนะครับผมนะ บ่ได้เว้าผู้เดียวหลายมือนะครับโอ้ยเว้าบ่เป็นแล้วครับผมบาททีเดียวเว้าติดๆขัดๆก็ขออภัยนะครับผมนะอืม โอ้ยเรียบร้อยครับผมมาฮอดก้นหน้ามืดไปหนึ่งเทียนะครับผมนะ <laughs> อีหยังวะ สงสัยจะชอบความรุนแรงยำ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 มา ไปครับผม สงสัยจะชอบเบ็ดสี่ร้อยนะครับผมนะกดไปกวนนะครับเบิดดากก็เบิดดากนะครับผมนะเบิดดากก็ตัวไผ่ตัวมันนั่นตัวเนาะครับเนาะที่เป็นยากยังนะครับ ไปเหนืองเทนะครับ เออเขียกครับผมสวย ไหมก็ เอามีต่อบอมีต่อเอา <laughs> ว่าแตกหลายก็โบนัสอีกนะครับพี่น้องเอ้ย ไปกันเรื่อยๆครับผมเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับอืม ครับก็ต่อจากนี้นะครับก็จะกลับมาลงคลิปปกติแล้วนะครับผมนะก็ทำการพักร้อนมาโดนอ่ะโดนโดนโดนเนาะครับเนาะ ก็คนเคยเฮ็ดซูมือเนาะครับเนาะคนเคยเล่นซูมือนะครับพักไปแค่หนึ่งอาทิตย์นี่ก็ว่าโดนแล้วนะครับผมนะอีหลีนะครับ ก็ขึ้นฮอดอิฟซีนะครับผมนะ <laughs> บ่ได้รำคาญหูหลายมือเนาะครับเนาะอืม สวยมีต่อปะมีต่อปะโอ้ยอิหยังวะ มาฮอดก็สิมาเกลือลวดนะครับผมนะ สวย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  เออได้อยู่ครับผมมีต่อปะมีต่อปะเอาบางทีก็เออเขียกครับผมสวย เอาบางทีก็เออเขียกครับผมมาอีกแล้วนี่ก็เออเขียกครับผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรานี่เออเขียกครับผม ว้ายเคยพ่อบ่พี่น้องจังซี่เคยพ่อบ่นะครับผมเป็นยังไงนะครับผมนะเป็นยังไงนะครับผมบังเดียวรู้เรื่องนะครับผมนะ ทองเต็มหน้าไปหนึ่งเทียนะครับผมเฮ้ย <laughs> โอ้ยไปแล้วครับผมเอ้ยพี่น้องไอ้ซูเปอร์นะครับผมนะ ก็บอกแล้วนะครับสงสัยมันชอบความรุนแรงนะครับผมอ่ะซูเปอร์ไปที่เจ็ดหมื่นสองหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมเอาถือว่าเปิดเปิดประเดิมซีซั่นด้วยดีนะครับผมนะ เอาพี่น้องเอ้ยก็บ่ไปตัวเลี้ยวนะครับผมนะก็ทุนหกพันนะครับพอแตกมาเจ็ดหมื่นห้านะครับเนาะเน้นเน้นไปหนึ่งเทนะครับผม <laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเขาไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมนะครับผมนะไปไปหาเล่นเกมอันโลมาม่าก่อนละกันเนาะป้าป้าแยกย้ายครับผม